น้อมสัมผัสกับผู้ชมที่เคารพรัก อัศวลีลาการควบมา ตัวแรกครับเด็กน้องไม้มนตา ตัวที่สองเด็กน้องมิงพิรพัฒน์ ตัวที่สาม น้องนุ๊กเพชรมณี ตัวที่สี่น้องบอลเพชรมณีครับผู้ชมที่เคารพรัก จุดนี้มอบไปกับคณะกรรมการแฟนๆผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านปรบมือสักครั้งเป็นกำลังใจครับผู้ชม สู่ความน่ารักครับในแบบฉบับของลิเกไทย เฮ้ย ยิ้มหน่อยเร็วมาจ๋า ขอบคุณอีกครั้ง นะครับคณะกรรมการท่านทุกฝ่าย ใจดีมากครับคณะกรรมการที่นี่ นะฮะเราลิเกบ้านใจครับ200 กว่ากิโล นะฮะคืนนี้ได้กำลังใจจากผู้ชมก็ชื่นใจ เฮ้ยชับชับ ใครยังไม่ทานข้าวนะข้าวไข่เจียวครับแจกฟรีอร่อยมาก ไปแล้วครับผู้ชมที่เคารพรัก อะไรจะเป็นที่มาของมารศาสนา เราเสนอในท้องเรื่องที่สนุกที่สุดให้กับผู้ชมทุกท่าน กล่าวถึงทางหน้าท้องพระโรงหลวง
เฮ้ยวันนี้ทำไมเรามากันก่อนไอ้พวกนั้นทำไมมาสายกันวะ มาทำอะไรอยู่
โดยมีองค์จอมราช กษัตริย์ประจำเมือง องค์จอมกษัตริย์พรหมนิมิต บทบาทการแสดงของ พระเอกสอนรักนาคพินิจ รับใช้ผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ มากันในชุดสีแดงครับสวยสดงดงาม กับพระเอกนักพยากรณ์ สอนรักนาคพินิจรับใช้ผู้ชมที่เคารพรัก ทุกท่าน
การลำเสมออย่างนี้หาชมได้ยากนะเนี่ยถ้าเกิดสอนรักเขาไม่ลำอ่ะ
ชมศิลปะแบบไทยๆ ลิเกมีช้ามีไวครับช่วงไหนสนุกเราก็จะให้สนุกที่สุดมอบไปกับผู้ชมทุกท่าน
พรหมนิมิต ประทับอาจ เสยราช รา คงบัลลังก์ ทั้งพาลา เหล่าเสนา พนอง
เอามาจากไหน
อยู่เคียงข้าง ไม่เคยคิดห่างหนีหาย คอยปฏิบัติ รับใช้ ไม่เคยทำให้ใจหมอง ทั้งพลมาตราษฎร ทั้งคนนิกรเสวกา ครอบครัวใคร ใครขายค้า องค์พระ ราชาที่ช่อง พระทรงยศ ทศพิ ทรงใช้ ความคิด ปกครอง
เรือ
นี่เป็นการ เจริญสุขเถิดน้องหญิงคุณพี่ พร้อมด้วย ทหารฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวา บัดนี้บ้านเมืองเราเป็นเช่นไรบ้าง
ก็ปกติแล้ว ทุกๆปี ขุนด่านวิรเดชจะต้องนำเครื่องราชบรรณาการหรือว่าเงินทองมาทูลถวายต่อพระองค์ท่านไม่ใช่เหรือพะยะค่ะ
แต่ขุนด่านวีระเดชนั้น ได้เช่าพระพุทธรูปของเราไป
ใช่แล้วพะยะค่ะ
แห่งเมืองด่าน บอกว่าจะนำเงิน500,000มาให้กับเรา ข่าวข่าวก็เงียบหาย ไม่มีใบบอกว่าแต่ว่า วันนี้ ข้าขอไหว้วานเจ้า ไปเมืองด่าน ไปทวงถามเงิน500,000และจงจำไว้ด้วยว่า เงิน500,000นั้น ถ้าหายหก ตกหล่นแม้แต่บาทเดียว หัวขาดสมทรง
เป็นคำจำรัสขององค์กษัตริย์พรหม ที่สั่งใช้สมทรงออกไปนำเงินจำนวน500,000 บาทกลับเข้าสู่วังหลวง หวังว่าคงจะยึดมั่นด้วยคำประกาศสิทธิ์ของพระองค์ท่านนะเงิน500,000ห้ามตกหล่นอย่างเด็ดขาดแม้แต่บาทเดียวไม่อย่างนั้น <laughs> รู้นะ โชคดี ไปไปพวกเรา
ขอบใจที่บอก และก็ขอบใจที่เตือน ส่วนท่านทางนี้ ฝากดูแลพระองค์ท่านด้วย ข้าจะรีบไปรีบมา
นับว่าสวรรค์เปิดช่องทางความรวยให้กับพวกเราแล้วเว้ยมึงคิดอย่างที่กูคิดหรือเปล่าวะสุ
ฉันคิดอยู่แล้วว่าเงิน500,000จะอยู่ในน้ำมือของมันไม่ได้500,000นั้นต้องเป็นของพวกเรา
แน่นอน
สร้างความผิดให้มัน ให้มันต้อง
เจ๋งเลยความคิดมึงเว้ยสุรสิงห์ไป
ไปเถอะขอรับ เร่งเดินทางดีกว่า
ปลอมตัวเป็นโจรจะได้ไม่มีใครจำได้
ขอรับ
จัดการ
เร่งเดินทางดีกว่า